ความรักจะสมหวังไหม จาก question ที่ลูกดวงถามเข้ามานะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยทำ pick a card ขึ้นมาเป็นทั้งหมด 4 กองนะคะ ให้ทุกๆคนนะคะได้เลือกกันนะ แล้วก็หนูนะคะที่ถามอาจารย์แม่เข้ามานะคะ ก็เข้ามาอธิษฐานจิตได้เลยนะคะลูก ไพ่มีทั้งหมด 4 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 ค่ะ อธิษฐานจิตนะคะ เม้นเลือกเข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนที่อาจารย์แม่จะเฉลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ความรักเราจะสมหวังหรือไม่ อธิษฐานจิตเลือกกันเลยจ้า คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ มีแววสูงที่จะสมหวังค่ะ ตอนนี้เหมือนความรักนะคะกำลังอิ่มเอิบสุขงอมนะ บอกตรงๆว่าเป็นความรักที่มีความสุขแฮปปี้มากๆเลยนะคะ ทั้งสองคนนะ เข้าใจกันคลิกกันเป็นอย่างมาก มีแววสมหวังสูง 90% จ้า คนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ อันนี้ก็มีแววสมหวัง 70% นะคะ แต่ว่าอย่าใจร้อนนะ ยังต้องศึกษา ดูนิสัยใจคอกันไปก่อนอีกสักระยะหนึ่งนะ ยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะนะคะ ต่างฝ่ายต่างต้องการการเรียนรู้ หรือถ้าเราต้องการความชัดเจน หรือต้องการเป็นแฟนนะคะ ก็ยังไม่ใช่ในตอนนี้ เพราะฝ่ายเขาหรือเธอนั้นต้องการที่จะศึกษาดูใจกันไปก่อน ไม่รีบร้อนค่ะ แต่มีแววนะคะที่จะสมหวังได้ในอนาคตนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ มีแววนะคะ ถูกเทหรือนกได้นะ มีเกณฑ์ไม่สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อธิษฐานจิตเลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ไม่สมหวังในความรักครั้งนี้จ้า คนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ก็มีสิทธิ์สมหวังนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องหลบซ่อนนะคะ หรือเป็นลักซ้อนรักที่ปิดบังนะคะ แต่ดูเหมือนแล้ว ต่างฝ่ายก็ต่างพึงพอใจในสถานะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สมหวังในระดับหนึ่ง แต่เป็นความสมหวังที่จะต้อง เป็นความรักที่รักซ้อนนะคะ รักที่ซ่อนเร้น รักปกปิด รักปิดบัง พึงพอใจทั้งสองฝ่ายค่ะ เอาละตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ ก็เป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ